สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เรื่องน่ายินดีที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อสร้างกำลังใจสร้างพลังบวกก็พอ ดวงดีไม่ดีมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีไพ่ทั้งหมด2สำรับนะคะ มาดูกันว่าจะมีเรื่องน่ายินดีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกได้ การขับเคลื่อนไปข้างหน้านะคะ Positive Outlook Clear your energy Empowerment 6ดาบนะคะ 8เหรียญ 10ถ้วย Moon แล้วก็ใบสุดท้าย Hermit นะคะ เป็นราศีนะที่กำลัง เหมือนชีวิตถูกปลดล็อกนะคะ ปลดล็อกจากความทุกข์นะ ปลดล็อกจากสิ่งที่มันติดขัดนะ แล้วก็คุณกำลังเจอสิ่งที่ใช่สำหรับคุณมากขึ้นนะคะ เหมือนเป็นดวงชะตาที่กำลังก้าวข้ามความยากลำบากต่างๆนะ ก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาไปได้ และนับจากนี้ชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ได้เจอแสงสว่างของชีวิตนะ ได้เจอสิ่งที่ทำให้คุณเติบโตก้าวหน้า อาจจะหมายถึงการได้เจองานที่ใช่นะคะ เจออาชีพที่ทำแล้วเฮงทำแล้วปัง เจอธุรกิจที่จะทำกำไรให้กับคุณอย่างมหาศาลก็ได้นะ ได้เจอสิ่งที่มันล้ำค่า เจอสิ่งที่มันเป็นมงคลชีวิต เจอสิ่งดีๆนะคะ ที่จะทำให้คุณมีพลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปก็ได้นะ ชีวิตของคุณกำลังขับเคลื่อนไปข้างหน้านะคะ อย่างมีความหวังเหมือนคุณมีเป้าหมายชีวิตนะ พอคุณมีเป้าหมายแล้ว คุณก็จะรู้ว่าชีวิตควรจะต้องทำอย่างไร นะต้องปฏิบัติอย่างไรถึงจะไปถึงเป้าหมายนั้นนะคะมันอาจจะมีอุปสรรคปัญหานะมีขวากหนามเกิดขึ้นในระหว่างทางก็ขอให้คุณอดทนนะใจสู้เข้าไว้นะคะแล้วก็อาจจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้นะโดดเด่นมากๆในเรื่องของการเดินทางเพราะว่ามีไพ่เดินทางนะที่เป็นไพ่ใบแรกทั้ง2ใบเลยนะคะใครที่ทำงานที่แบบว่าต้องเดินทางบ่อยๆขึ้นเหนือร่องใต้ไม่ค่อยอยู่กับที่นะช่วงนี้ก็จะประสบความสำเร็จเฮงปังดีมากๆหรืออาจจะหมายถึงการได้รถคันใหม่ก็ได้นะคะได้รถคันใหม่หรืออาจจะขายคันเก่าแล้วซื้อคันใหม่หรือไม่เป็นการซื้อเพิ่มอีก1คันก็ได้นะไม่ว่าจะซื้อเพื่อมาประกอบอาชีพนะหรือซื้อเพื่อเพิ่มความสุขสบายของตัวเราก็ล้วนแล้วดีทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีธนูนะสามารถเคลียร์สิ่งไม่ดีต่างๆให้ออกไปจากชีวิตของคุณได้นะคะเหมือนคุณมีพลังวิเศษอะหรืออาจจะมีตัวช่วยที่ดีก็ได้นะคะในการเคลียร์อุปสรรคปัญหานะให้มันหลุดพ้นไปได้เป็นดวงที่เหมือนฟาดเคราะห์นะคะหมดทุกข์หมดโศกนะหมดโรคหมดภัยอะไรที่มันไม่ดีทั้งหลายมันกำลังจะหลุดพ้นไปแล้วแล้วก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่จะเหมือนเป็นดวงชะตาที่ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอชีวิตมันอาจจะเจออุปสรรคปัญหานะคะให้คุณต้องฝ่าฟันให้คุณต้องต่อสู้แต่มันจะทำให้คุณเก่งขึ้นนะเข้มแข็งขึ้นแล้วก็เป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็บางท่านนะช่วงนี้ดูจะมีไฟ มีพลังในการทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะคะคุณอาจจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆนะอาจจะมี passion อะไรใหม่ๆหรืออาจจะมีไอเดียมีความคิดอะไรที่มันแปลกใหม่ที่คุณอยากจะทำให้สำเร็จก็ได้นะคะหรือคุณอาจจะได้กำลังใจที่ดีจากคนในครอบครัวนะจากเพื่อนฝูงที่คอยอยู่เคียงข้างคุณไม่ว่าคุณจะเจอความยากลำบากอย่างไรนะคะเมื่อมีคนที่คอยเหมือนรู้ใจคอยช่วยเหลือดูแลอยู่เคียงข้างเนี่ยมันจะทำให้คุณ ไม่รู้สึกเดียวดายแล้วก็มีพลังใจนะมีกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะคะก็ขอให้ชาวราศีธนูพยายามคิดบวกกับตัวเองอยู่เสมอนะคะคิดบวกกับคนอื่นแล้วก็ใช้ทัศนคติที่ดีในการนำทางชีวิตนะเชื่อเลยว่าชีวิตของคุณก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ในสิ่งที่คุณหวังได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เป็นนาทีทองนะของคนขยันด้วยนะคะช่วงนี้นะใครที่ยิ่งขยันก็จะยิ่งมีเงินเข้ามามากมายเลยทีเดียวนะคะนะเป็นช่วงกอบโกยเงินกอบโกยความสำเร็จนะเป็นช่วงที่คุณจะทำเงินได้อย่างมหาศาลเงินที่มันได้มาจากการใช้ความรู้ความสามารถนะคะเนี่ยมาจากทักษะฝีมือ นะด้วยตัวของคุณเองคือต้องลงมือทำนะคะนะต้องปาดเหงื่อต้องเหน็ดเหนื่อยกันหน่อยแต่ว่าคุ้มค่านะกับเงินที่คุณได้มาอย่างแน่นอนหรืองานที่คุณทำอยู่มันอาจจะต้อง ใช้ความประณีตใช้ความละเอียดรอบคอบก็ได้นะคะนะเหมือนเป็นแบบงานศิลปะงานออกแบบนะงานที่เกี่ยวกับพวกประดิษฐ์ประดอยหรืองานด้านแฟชั่นต่างๆนะคะ ดีไซน์พวกเสื้อผ้าเครื่องประดับนะงานเกี่ยวกับงานเขียนก็ได้นะคะเขียนนิยายเป็นนักเขียนหรือเป็นนักวิชาการใช้ความรู้นะคะที่ถ่ายทอดให้กับคนอื่นอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะมีไพ่เฮอร์มิสด้วยเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจใดๆก็ตามนะช่วงนี้โดดเด่นประสบความสำเร็จดีมากๆเลยนะคะทำอะไรก็ตามก็มักจะมีคนช่วยเหลือมีคน support นะให้แรงสนับสนุนที่ดีมากๆนะคะนะดวงการเงินช่วงนี้พุ่งแรงนะทุกๆราศีกันเลยนะคะแล้วก็ดวงเปิดฟ้าเปิดทางทำอะไรก็จะดูเป็นเงินเป็นทองไปซ้ำหมดเลยนะคะแต่ในเมื่อเราหาเงินได้เก่งหาเงินได้เยอะเราก็ต้องวางแผนการเงินให้มันเป็นระบบระเบียบด้วยนะคะถ้าเราใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะใช้จ่ายเงินแบบขาดสตินะเงินก็อาจจะหมดได้ถ้าเราจัดสรรนะเรื่องของการเงินให้ดีนะเชื่อเลยว่าสภาพคล่องทางการเงินของคุณก็จะดีต่อเนื่องนะดีอย่างนี้ตลอดไปนะคะค่าใช้จ่ายส่วนมากของคุณก็จะหมดไปกับนะคนในครอบครัวบางทีอาจจะหมดไปกับเรื่องของบ้านก็ได้นะคะบางคนมีแพลนอยากจะซ่อมแซมบ้านต่อเติมบ้านรีโนเวทบ้านใหม่มันเหมือนเป็นพลังงานของการได้ฟื้นฟูปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันเสื่อมสภาพให้มันดีขึ้นก็ได้นะคะหรือไม่อาจจะหมายถึง การใช้เงินไปกับการหาความรู้อะไรใหม่ๆให้กับตัวคุณก็ได้นะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นการลงทุนกับความรู้นะคะความรู้ที่มันไม่หนีหายไปไหนนะก็อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละแล้วเราก็ใช้ความรู้นะใช้ทักษะฝีมือของเราในการหาเงินหารายได้ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเป็นดวงชะตานะที่หากคุณอยากได้อะไรอยากสำเร็จอะไรอาจจะต้องลงมือทำนะคะด้วยความเพียรพยายามด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะจะได้อะไรมาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายมันก็ต้องต่อสู้ฝ่าฟันนะต้องใช้แรงกันหน่อยแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคุ้มค่าอย่างแน่นอนทีเดียวนะคะนะก็เป็นดวงชะตาที่จะมีสิ่งดีๆมีความสำเร็จที่มันมาจากสิ่งที่คุณลงมือทำหรือหากใครนะอาจจะกำลังเพิ่งเริ่มต้นทำงานที่ใหม่ทำโปรเจกต์ใหม่นะคะทำธุรกิจใหม่ๆก็ได้นะการเริ่มต้นมันอาจจะดูยากหน่อยสำหรับคุณแต่ก็ขอให้อดทนตั้งใจนะคะแล้วก็มีวินัยนะกับตัวเองเพียรพยายามเข้าไว้นะสิ่งที่คุณเริ่มต้นทำมันก็จะสำเร็จแล้วก็ไปได้ดีมากมายเลยทีเดียวนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณรักที่คุณชอบเหมือนคุณมีความฝันอะไรคุณก็สามารถเติมเต็มนะความฝันนั้นด้วยการลงมือทำนั่นเองนะคะนะมีคนมาคอยช่วยเหลือ ให้กำลังใจคุณ support คุณ คุณจะไม่อยู่อย่างเดียวดายนะมีคนคอยอยู่เคียงข้างทั้งยามสุขแล้วก็ยามทุกข์อาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณเป็นเพื่อนฝูงก็ได้นะคะบางคนอาจจะไม่ได้มีครอบครัวอยู่คนเดียวก็มีเพื่อนๆนั่นแหละนะคะที่คอยเป็นกำลังใจคอยส่งเสริมซึ่งกันและกันนะมีโชคลาภจากเพื่อนฝูงจากการรวมกลุ่มนะคะอาจจะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็ได้นะหรือหากใครเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้มีคู่ค้าใหม่ๆมีลูกค้าใหม่ๆด้วยก็ได้นะที่มา support ทำให้กิจการเจริญรุ่งเรืองหรือไม่อาจจะมีหุ้นส่วนเพิ่มนะคะเติมเข้ามานะก็จะทำให้ธุรกิจก็เป็นไปได้ในทางที่ดีมากขึ้นแต่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนทำธุรกิจร่วมหุ้นกับใครก็ดูเรื่องของผลประโยชน์ด้วยนะคะนะผลประโยชน์ที่พอนานไปมันจะไม่เข้าใครออกใครนะตอนนี้ตกลงกันอย่างนึงแต่พอเวลาผ่านไปมันก็อาจจะเกิดการผิดเพี้ยนนะคะเกิดการเอาเปรียบกันได้ก็ต้องทำแบบสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรที่ถูกต้องตามกฎหมายนะเพื่อป้องกันการโดนเอาเปรียบในอนาคตด้วยนะคะนะก็ระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนอะไรก็ตามนะคะถ้าเป็นลงทุนที่มันอาจจะต้องใช้เงินลงทุนสูงมีความเสี่ยงสูงอันนี้นะต้องคิดให้ดีต้องกลับมาทบทวนนะกลับมาไตร่ตรองหาข้อมูลเพิ่มนะให้มากขึ้นจะดีกว่าบางทีความใจร้อนความโมโหหุนหันพลันแล่นที่มันมากเกินไปมันอาจจะทำให้เราขาดการยั้งคิดแล้วก็เผลอนะคะทำอะไรที่มันจะทำให้มีปัญหาตามมาได้นะต้องระมัดระวังด้วยคือทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะให้ทำแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะนะก็มันจะเป็นผลดีนะกับตัวเราทำให้เรามีสติมากขึ้นในการทำสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะถ้าเรานะขับรถเองอย่าขับไวนะคะแล้วก็ควรมีน้ำใจนะกับเพื่อนร่วมทางอะไรที่มันปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านกันไปนะคะเราจะไปจริงจังนะในทุกเรื่องก็คงจะเป็นไปไม่ได้บางทีอารมณ์เพียงชั่ววูบอะมันอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่ดีก็ได้นะต้องระมัดระวังแล้วก็อย่าขับไวนะคะระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะก็เป็นแค่คำเตือนเฉยๆคือถ้าเราขับรถอย่างระวังมีสตินะคะไม่ขับไวเราก็จะปลอดภัยนะในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับรถหรือเรื่องของการใช้ชีวิตใดๆก็ตามนะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลานะที่ชาวราศีธนูจะมีความสุขกับครอบครัวมากขึ้นนะคะเป็นช่วงที่คุณอาจจะได้ไปเที่ยวกับครอบครัว ไปเติมเต็มนะคะความรู้สึกดีๆให้กันครอบครัวไหนที่อาจจะมีปัญหาการไม่เข้าใจกันก็ถึงเวลาแล้วนะที่จะได้หันหน้ามาเคลียร์ใจกันอะไรที่เคยเข้าใจผิดกันไปนะคะนะก็ถึงเวลาที่จะได้ปรับทุกข์กันแล้วบางทีเรื่องเล็กๆที่เคยเข้าใจผิดมันอาจจะเป็นเรื่องที่ เราอาจจะคิดไปฝ่ายเดียวก็ได้นะคะ คิดไปโดยที่อาจจะไม่รีบเคลียร์ตั้งแต่แรก มันก็เลยกลายเป็นปัญหาใหญ่โตได้นะการพูดคุยกันให้มากขึ้นเข้าใจกัน มันก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ภายในครอบครัวดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็โดดเด่นเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่นะคู่ไหนที่คบหากันมานาน ก็ถึงคราวที่จะมีความชัดเจน มีความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้น อาจจะถึงขั้นตกลงปรงใจแต่งงาน ได้สร้างครอบครัวที่มีความสุข แล้วก็ได้วางแผนมีลูกมีบุตร เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าคนโสดนะช่วงนี้ก็ดูจะมุ่งมั่นกับการทำงานกับการหาเงินนะคะ อาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องของความรักเรื่องของการมีครอบครัวอะไรทั้งนั้นนะเพราะคุณมีความสุขกับชีวิตโสดมีอิสระอยากทำอะไรก็ได้ทำนะคะ บางทีความสุขคนเรามันก็อยู่ที่เราเลือกว่าเรามีความสุขแบบไหนนะสุขกับสิ่งที่ทำสุขกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะคะนะก็แล้วแต่เลยว่าใครจะมีความสุขแบบไหนแต่บางคนอาจจะมีความสุขกับการที่มีใครอยู่เคียงข้างก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าคุณจะใช้ชีวิตแบบไหน ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดนะคะ อะไรก็ตามนะที่เราทำแล้วเรามีความสุขไม่เดือดร้อนคนอื่น ก็ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณ แต่ถ้าเราทำตามความสบายใจของคนอื่น แต่เรารู้สึกเป็นทุกข์ไม่สุขใจนะคะ อันนั้นก็นะพยายามหลีกเลี่ยงดีกว่า จงทำในสิ่งที่เรารู้สึกสบายใจ มันก็จะทำให้เรามีความสุขกับการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะนะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ